เป็นเรื่องราวของไดแอนหญิงสาวแสนสวยที่มาจากตระกูลร่ำรวยจากการทำกิจการเสื้อผ้าแฟชั่นจากขนสัตว์และสามีของเธอก็เป็นช่างภาพชื่ออลันทั้งสองแต่งงานมีลูกด้วยกันสองคนนั่นก็คือเกรซและโซฟีแต่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่เธอบังเอิญไปเจอเส้นผมและกุญแจที่ติดอยู่ในท่อน้ำที่เชื่อมต่อจากห้องของเธอกับห้องด้านบนและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กราบสวัสดีครับผม dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่านั่นแหละครับชื่อหนังยาวๆใครอยากดูก็ลองไป search หาดูได้นะครับและเรื่องราวจะเป็นยังไงมารับฟังผม spoil ไปพร้อมๆกันเลยครับไดแอนกำลังเดินทางไปที่ค่ายวีนัสซึ่งในค่ายนี้จะมีแต่ผู้คนที่เปลือยกายอาศัยอยู่ด้วยกันและที่สำคัญกฎของที่นี่มีอยู่สองข้อนั้นก็คือ หนึ่ง ห้ามจ้องมองร่างกายด้วยความสงสัย สอง ห้ามมีอารมณ์ทางเพศเด็ดขาดพอไดแอนมาถึงหน้าประตูค่ายก็มีแจ็คผู้ดูแลค่ายนี้มาต้อนรับไดแอนและแจ็คกับหญิงแก่ก็แนะนำให้เธอควรที่จะเปลือยกายเหมือนพวกเขาหญิงแก่ก็เหลือบไปเห็นสร้อยคอของไดแอนที่ดูน่ารักไดแอนก็บอกว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของเพื่อนเธอแล้วภาพก็ย้อนกลับไปเมื่อสามเดือนก่อนหน้านี้ไดแอนกำลังเตรียมงานแฟชั่นโชว์เปิดตัวคอลเลกชันใหม่แล้วทันใดนั้นไดแอนก็ได้เหลือบไปเห็นว่ามีคนกำลังขนของย้ายเข้ามาอยู่ใหม่และในขณะที่ไดแอนกำลังไปหยิบฟิล์มเปลี่ยนใหม่ให้อันลันก็บังเอิญเห็นว่ามีชายใส่หน้ากากกำลังเดินเข้ามาในตึกซึ่งชายคนนั้นมีชื่อว่าไลโอเนลเพื่อนบ้านใหม่ของเธอทั้งสองได้สบตากันแวบหนึ่งผ่านหน้าต่างแล้วไดแอนก็กลับไปช่วยสามีทำงานต่อและงานเปิดตัวเสื้อผ้าก็ได้รับความสนใจอย่างมากอีกทั้งสามีของไดแอนก็เป็นช่างภาพก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศในงานเพื่อเอามาโปรโมทในนิตยสารซึ่งไดแอนก็จะคอยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของสามีหลังการเดินเปิดโชว์เสื้อผ้าจบลงไดแอนก็ได้ยืนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับแบรนด์เสื้อผ้าซึ่งนักข่าวก็ไม่ได้สนใจเสื้อผ้าแต่กลับมุ่งเน้นถามคำถามส่วนตัวที่ไม่ให้เกียรติเพราะเห็นว่าเธอเป็นทายาทมหาเศรษฐีจึงทำให้เธอรู้สึกอึดอัดเลยเดินออกจากที่นั่นทันทีสามีก็เดินเข้าไปปลอบแต่ไดแอนก็บอกว่าเธอไม่เป็นอะไรขออยู่คนเดียวสักพักจากนั้นไดแอนก็เดินออกมาที่ระเบียงแล้วปลดกระดุมออกเผยให้เห็นถึงชุดโคเซ็ตด้านในสีขาวราวกับว่าเธอต้องการจะปลดปล่อยอารมณ์บางอย่างซึ่งเสื้อดูจะเป็นอุปสรรคสำหรับเธอมากๆแต่พอไดแอนได้สติก็กลับไปทำงานต่อแล้วในคืนนี้เธอก็ได้เล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่ระเบียงให้สามีฟังเพราะรู้สึกผิดต่อสามีมากๆและเธอก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงทำแบบนั้นด้วยความที่อลันรักภรรยามากเขาก็ปลอบใจเธอว่าไม่เป็นอะไรไม่โกรธที่เธอทำแบบนี้หรอกแล้วไดแอนก็มีอารมณ์เลยจูบสามีอย่างดูดดื่มแต่อลันเหนื่อยจากการทำงานจึงปฏิเสธและขอนอนก่อนทำให้ไดแอนเซ็งมากๆเลยนอนฟังเพลงที่เพื่อนบ้านใหม่เปิดดังผ่านมายังช่องท่อระบายอากาศที่เชื่อมจากห้องด้านบน สองอาทิตย์ผ่านไปไดแอนก็ช่วยสามีทำงานที่สตูดิโอเช่นเคยและพวกเขาก็กำลังถ่ายภาพโฆษณาเตารีดตัวใหม่หลังกลับมาจากทำงานไดแอนก็ต้องมาซ่อมอ่างน้ำให้ลูกสาวเพราะว่าน้ำมันไม่ไหลออกไดแอนจึงไขเปิดท่อดูก็พบว่ามีเส้นผมจำนวนมากและกุญแจติดอยู่ในท่อพอเอาออกจนหมดอ่างน้ำก็กลับมาใช้ได้อย่างปกติแล้วสองแม่ลูกก็ได้เอาเศษผมและกุญแจไปทิ้งด้วยความสงสัยไดแอนเลยเคาะประตูถามเพื่อนบ้านใหม่ว่าเขามีสุนัขตัวใหญ่ใช่ไหมเพราะว่ามีเส้นผมเยอะมากติดอยู่ในท่อที่เชื่อมกับห้องของเธอชายเพื่อนบ้านก็ตอบกลับผ่านช่องเสียงว่าไปดูที่ห้องใต้ดินสิถ้าอยากรู้ไดแอนก็ไปตามที่ชายเพื่อนบ้านแนะนำแล้วก็พบโปสเตอร์มนุษย์หน้ากากแล้วก็มีหญิงสาวที่ไม่มีแขนกำลังทำความสะอาดเก้าอี้ด้วยเท้าและเธอยังบอกไดแอนอีกว่าเธอเป็นเพื่อนของไลโอเนลและไดแอนก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ว่าไลโอเนลมีหน้าตาอย่างไรจึงอยากจะเจอกับไลโอเนลว่าแล้วไดแอนก็หยิบกล้องที่สามีซื้อให้ตรงไปที่ห้องของไลโอเนลเพื่อขอถ่ายรูปไลโอเนลเขาก็ตอบตกลงแต่ขอให้มาพรุ่งนี้แทนพร้อมกับเอากุญแจมาให้เขาด้วยซึ่งไดแอนก็ตอบตกลงไปวันต่อมาไดแอนก็รีบไปเก็บกุญแจที่ทิ้งขยะไปในระหว่างที่ไดแอนร่วมดื่มชากับแม่และเพื่อนๆเธอเอาแต่กำกุญแจแน่นและคิดถึงแต่เรื่องของไลโอเนลพอถึงเวลานัดไดแอนก็โกหกสามีว่าจะไปเดินเล่นแล้วจากนั้นไดแอนก็รีบไปที่ห้องของไลโอเนลพอไปถึงประตูห้องก็เปิดรอไว้อยู่แล้วไดแอนเดินเข้าไปก็ไม่เจอใครนะครับก็เลยเดินสำรวจรอบห้องและไปเจอชาร้อนๆซึ่งไลโอเนลได้เขียนการ์ดบอกให้เธอดื่มชารอแล้วสักพักไลโอเนลก็ปรากฏตัวพร้อมกับขอให้ไดแอนหันหลังไปก่อนเพราะเขาอายที่ร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยขนแต่ไดแอนก็ไม่ฟังและหันไปมองแต่เธอก็ไม่ได้ตกใจแต่กลับหลงไหลและสนใจในตัวของไลโอเนลมากเข้าไปอีกทั้งสองพูดคุยกันอย่างถูกคอและชวนกันลงไปเล่นน้ำในอ่างจากนั้นทั้งสองก็มานั่งดูหนังด้วยกันต่อและไดแอนก็เผลอหลับไปจนถึงเช้าพอได้สติไดแอนก็รีบขอตัวกลับห้องเพราะกลัวสามีจะว่าเอาวันต่อมาไดแอนก็ขออนุญาตสามีว่าจะไปถ่ายรูปเพื่อนบ้านซึ่งสามีก็สนับสนุนหลังจากทำอาหารเย็นตั้งโต๊ะให้ลูกและสามีเรียบร้อยแล้วเธอก็รีบไปหาไลโอเนลทันทีพร้อมกับไม่ลืมหยิบกล้องไปด้วยแต่ไลโอเนลก็ไม่ยอมให้ไดแอนถ่ายรูปสักทีแต่กลับชวนเธอพูดคุยจูจีกันราวกับว่าพวกเขาเป็นคู่รักกันซึ่งไดแอนก็เริ่มหลงไหลไลโอเนลมากขึ้นและไปเจอเขาทุกวันจนตอนนี้สามีเริ่มเหนื่อยที่ต้องทำงานที่สตูดิโอคนเดียวไม่มีภรรยาคอยช่วยเหมือนเดิมและงานบ้านไดแอนก็ไม่ทำปล่อยให้บ้านรกแต่อลันก็ยังไม่ปริปากบ่นเธอเพราะว่าเขารักเธอมากและในวันนี้ไดแอนก็มาหาไลโอเนลอีกเช่นเคยและเธอก็สังเกตเห็นว่าไลโอเนลมีอาการไออย่างหนักแถมต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแต่พอไดแอนถามเรื่องอาการไอของไลโอเนลไลโอเนลก็เปลี่ยนเรื่องพาเธอออกไปเดทข้างนอกซะงั้น ซึ่งไลโอเนลก็พาเธอไปนั่งดูเพื่อนของเขาเปลือยกายเต้นรำและก็เดทกันต่อที่ห้องดับจิตและปิดท้ายด้วยการดินเนอร์ถึงแม้จะเป็นการเดทในที่แปลกๆแต่ไดแอนก็ประทับใจและมีความสุขมากหลังจากกลับมาบ้านไดแอนก็วิ่งเข้าไปกอดสามีแน่นแล้วทั้งสองก็มีอะไรกันอย่างเร่าร้อนเสียงกรีดร้องอย่างมีความสุขของไดแอนดังลั่นผ่านท่อระบายอากาศส่งไปยังห้องของไลโอเนลไลโอเนลก็แอบฟังด้วยความอิจฉาทำให้วันต่อมาไลโอเนลได้ขอให้ไดแอนแนะนำเขาให้รู้จักกับอลันสามีของเธอซึ่งอลันก็ไม่ค่อยชอบไลโอเนลเท่าไหร่เพราะเขารู้สึกเหมือนโดนแย่งภรรยาไปแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็ยังปล่อยให้ทั้งสองเจอกันและมีอยู่วันหนึ่งที่ไดแอนบังเอิญไปพบประตูเพดานที่สามารถทะลุไปห้องของไลโอเนลได้ทำให้ทั้งสองยิ่งสนิทกันมากขึ้นจนไดแอนจัดงานชวนเพื่อนๆที่มีลักษณะเป็นคนแปลกๆมาปาร์ตี้ที่บ้านซึ่งลูกสาวทั้งสองและสามีของไดแอนก็ไม่พอใจอย่างมากแต่ก็ไม่สามารถขัดไดแอนได้เท่านั้นยังไม่พอไดแอนยังชวนไลโอเนลไปงานวันเกิดที่บรรดาญาติมาร่วมงานด้วยและไลโอเนลก็เข้ากับพ่อแม่ของไดแอนได้เป็นอย่างดีและอลันก็ยอมใจกว้างและมองว่าอะไรที่เป็นความสุขของภรรยาเขาสามารถให้ได้หมดหลังจากกลับมาจากวันเกิดไดแอนก็รู้สึกเป็นกังวลอย่างมากเพราะอาการไอของไลโอเนลนั้นหนักขึ้นเรื่อยๆและไดแอนก็ได้รู้ว่าไลโอเนลจะมีชีวิตอยู่ต่ออีกได้ไม่นานในคืนนี้ไดแอนนอนไม่หลับเพราะคิดถึงแต่เรื่องไลโอเนลอลันก็เตือนไดแอนว่าเลิกยุ่งกับไลโอเนลได้แล้วเพราะอีกไม่นานเขาก็ต้องตายพอไดแอนได้ยินอย่างนั้นเธอก็คิดได้ว่าเวลาที่เหลืออยู่ควรจะต้องใช้ให้คุ้มว่าแล้วไดแอนก็ขอสามีไปอยู่กับไลโอเนลอลันที่เก็บกดมาตลอดก็เสียใจและต่อว่าไดแอนไดแอนก็ไม่สนใจและวิ่งไปหาไลโอเนลที่ห้องไลโอเนลขอให้ไดแอนโกนขนให้เขาทั้งตัวพอไดแอนได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของไลโอเนลเธอก็ยิ่งหลงไหลและทั้งสองก็มีอะไรกันทางด้านของลูกๆไดแอนก็ได้สงสัยว่าฟิล์มถ่ายรูปที่แม่แอบซ่อนไว้ในโถมันคือรูปอะไรจึงเอาไปให้พ่อพอได้ล้างรูปก็พบว่ามันเป็นเพียงแค่รูปบันไดและประตูห้องของไลโอเนลเท่านั้นใช่แล้วที่ผ่านมาไลโอเนลไม่เคยให้ไดแอนถ่ายรูปเลยจนกระทั่งเช้าวันถัดมาไลโอเนลได้แต่งตัวใส่ชุดสูทอย่างดีและยอมให้ไดแอนถ่ายรูปจากนั้นทั้งสองก็พากันไปที่ชายทะเลแล้วไลโอเนลก็บอกลาไดแอนเพราะเขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในมหาสมุทรและไดแอนก็ร้องไห้เสียใจกับการจากลาครั้งนี้มากๆหลังจากไลโอเนลจากไปไดแอนก็กลับไปที่ห้องและในทันใดนั้นเขากำลังไขกุญแจที่จะเปิดเข้าไปในห้องสามีเขาที่ได้ยินเสียงก็รอลุ้นอยู่ว่าภรรยาจะเปิดประตูเข้ามาไหมและจะกลับเข้ามาในอ้อมกอดของเขาหรือเปล่าว่าแล้วไดแอนเธอกลับขึ้นไปห้องไลโอเนลเพื่อรำลึกถึงเขาในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันและเพื่อนๆของไลโอเนลก็มาแสดงความยินดีเพราะว่าไลโอเนลได้เขียนจดหมายฝากไว้ว่าถ้าเขาตายให้ฉลองและมีความสุขอย่าได้เสียใจแล้วหลังจากนั้นไดแอนก็ตัดสินใจหันหลังให้กับชื่อเสียงเงินทองและครอบครัวไปอาศัยอยู่ที่ค่ายวีนัสและใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนจะเรียกได้ว่าทำผิดต่อสถาบันครอบครัวหรืออะไรและสาเหตุที่ทำให้หญิงสาวคนนี้หลงรักชายที่มีร่างกายที่ผิดปกติมีขนเต็มทั้งตัวแต่มันก็ไม่ดีนะครับการที่มีรักเดียวก็ดีอยู่แล้วแต่คำว่ารักก็ยากที่จะหยุดรักใครคนหนึ่งได้แค่รู้สึกว่าใช่มันก็ตราตรึงไปทั้งชีวิตแล้วครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และเม้นพูดคุยอินไปกับการสปอยในครั้งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ